ก็ดักง่ายๆนะครับผม เดี๋ยวรอบหลังก็เอามาดักเพิ่มนะครับผม เพราะหมายสวยมากๆเลยนะครับ หมายใหม่ ก็เกิดเหตุไม่คาดคิดนะครับ หางเรือหัวกี่ขาดนะครับผม ก็มาถึงบ้านแล้วนะครับผม นี่คือปลาที่น้าได้นะครับ สวัสดีครับผม วันนี้หลังปีใหม่นะครับ ก็มาดักไซเพิ่มนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่ดักเป็นป่าตะเภายูงแบบนี้เลยนะครับผม ก็ดักง่ายๆนะครับผม การดักของผมก็แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวดักไปทางนู้นกันนะครับ เดี๋ยวว่าวันนี้พามาดูนะครับ ว่าผมดักแบบไหนนะครับผม ก็เดินดูทางปลานะครับ นี่ที่แบบนี้ก็ดักไม่ได้ทุกที่นะครับผม ดูทางปลานี่นะครับผม เป็นป่าตะเภายูงนะครับ ปลาจะไต่มาจากนู่นเลยนะครับผม เป็นต้นไม้ล้มนะครับ แล้วก็ต้นตะเภายูงขึ้น ก็เป็นโจงนะครับ นี่รอยปลาเดินแอบมา ผมจะดักตรงนี้เลยนะครับ จะเป็นหญ้าใต้น้ำนะครับ แต่ว่าดูแบบผิวเผินก็ไม่รู้นะครับ จะเป็นหญ้าใต้น้ำแบบนี้นะครับ เป็นใบยาวๆ เป็นใบยาวๆแบบนี้นะครับ เยอะเลยใต้น้ำ ผมก็เลยต้องทำให้ต้นหญ้าล้มก่อนนะครับ คือการทำแบบนี้นะครับผม พอต้นหญ้าล้มแล้วก็ดักเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับผม ลูกนี้สวยมากๆเลย ตรงนี้ตาดักเอฟกลางนี่ก็ยังดักได้นะครับ เดี๋ยวก็เอามาเปิมหลบลังนะครับหลบนี่เดี๋ยวดักไปข้างหน้าก่อนนะครับผมก็เอามาไม่เยอะหลบนี่
ดูต่างปลาก็ดูไม่ยากนะครับ จะเป็นลูกกลมๆเป็นชงเตี้ยนๆอยู่นะครับผมแต่ว่าปลาว่ายพัน หรือว่าบางที่ใบสะเม็ดก็จะปลิวๆนะครับ เป็นรอยไม่ๆ แต่ว่าปลาไม่พันก็จะเป็นตะไคร่น้ำนะครับผม แต่ว่าปลาพันจะเป็นรอยไม่ๆนะครับ ปลาชายห้างตีใบไม้นะครับ ใบไม้จะเควกอกข้างๆนะครับผม จะเห็นว่าเป็นรอยไม่ๆอยู่ก็ดักได้เลยนะครับ ผมจะใส่กางเกงสองชั้นนะครับ แต่ว่าใส่ชั้นเดียวปลิงจะดูดทะลุนะครับผม ก็เลยใส่มาสองชั้นนะครับ สีขาวหนึ่งตัว สีดำหนึ่งตัวนะครับผม
น้ำลึกจังคุณ
ลูกนี้ก็เป็นไม้ช่วยนะครับ เป็นต้นไม้ล้มนะครับผม แล้วก็เป็นโคกเป็นดินอยู่ ผมก็ดักแอบข้างนะครับผม
ก็ดักเสร็จแล้วนะครับ เป็นลูกสุดท้ายแล้ว ก็หมดแล้วนะครับผม ประมาณ 20 กว่าลูกนะครับผม ปามาวันนี้ เดี๋ยวรอบหลังก็เอามาดักเพิ่มนะครับผม เพราะหมายสวยมากๆ เลยนะครับ หมายใหม่ ก็เกิดเหตุไม่คาดคิดนะครับ หางเรือหัวกี่ขาดนะครับผม หรือว่าหัวจำปานะครับ หัวจำปาหักนะครับผม เดี๋ยวมาโลที่หนำโยนะครับ มานั่งในหนำโล เดี๋ยวน้ามาดูใส่กันนะครับผม ได้กลับพร้อมกัน ไปนะครับผม พาย พาย เครื่องเรือเสียก็ต้องพายนะครับ ไม่ไกลนะครับ ประมาณ 10 กิโลได้นะ <laughs> ก็วันเย็นนะว่าถึงครับ <laughs> มาไกลๆ ก็ลำบากนะครับผม
ก็ซ่อมเครื่องเรือเสร็จแล้วนะครับ ดีว่าน้าผมพาอะไหล่มานะครับ ก็เลยได้ซ่อมกันในป่าพรุ เดี๋ยวไปดูปลาของน้ากันนะครับ ก็มาถึงบ้านแล้วนะครับผม นี่คือปลาของน้านะครับที่แกได้ ก็ได้มาหลายตัวเลยนะครับ วันนี้ได้ปลาชะโดมาหนึ่งตัวนะครับ ตัวใหญ่เลย ก็ได้ประมาณ 4 กิโลได้นะครับของน้า ได้ปลาดุกมาสองตัวนะครับ นี่ตัวนี้ตัวใหญ่เลยนะครับผม ปลาดุกเนื้ออ่อน ของผม ผมว่าดักไซเสร็จ ผมจะไปดูไซดักปลานะครับ เครื่องเรือก็เสียเสียก่อน ก็เลยไปไม่ถึงไซนะครับผม เดี๋ยวค่อยลุ้นกันรอบหน้านะครับ ก็อย่าลืมฝากติดตามช่องวิถีคนป่าพรุควนเคร็งด้วยนะครับผม